ขายใช้หนี้หวยงวดที่ผ่านมา ไปแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วยายแบกยายเขาจะไปส่งแล้วเขาจะไปส่งแล้ว
คนสุรินทร์ทีวีครับ เอา
เออเดี๋ยวขี่รถไปก็ได้ดอก
ขี่รถไป
ผมซ้อนได้ไหมยาย
โอ้บ่ได้ดอก
อย่าไปเชื่อนะคนสุรินทร์ทีวีจะเอาไปจ่ายค่าเลขและขายเข้านั่น
ไปไหมยาย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
02
บ่
ยายเราจับปิงปองแล้วเสียงเล่า
ยายมาแต่ไสนี่ยาย
ฮะ
ยายมาแต่ไหนนี่
ก็มาจากบ้านเขาแล้วมาเก็บ ห้องเขาอยู่นี่อยู่ คนโรงพักทับดินโรงพักบ้านน้องจอก
ว่า เก็บปั่นจักรยานเก็บห่วงเข่า
จะมาจอดไว้ก็เก็บห้องเขา
อยู่บ้านหัวเขาพุ่นน่ะ
น่ะนี่อยู่ที่ทางวันออกนี่
อ๋อ
ทางออกบ้านนี่
มองต้นโพ
มองต้นโพธิ์น่ะ
อ๋อ
โอ้อาจารย์ไม่ออกไปเอา
อยู่บ้านนั้น
ต้นโพอาจารย์แมว
ว่าหันเขาก็ถือได้
ฮะ
ว่าหันเขาก็ถืออยู่เพิ่นออกไปเอา
บ่
เมื่อวานมีอาจารย์มาอยู่ อาจารย์ ผู้หญิง
อืม
คอยไม่ได้ออกไปดอกก็ได้ยินแต่เขาบอกยามมื้อแลง
อ้าวมีมาอีก แต่เราไม่ยิ่งมาเอา
หืม ผู้หญิงมาเอาอีก จักด้นหรอบ่
เมื่อวาน
โอ้
เมื่อวาน
อยู่ต้นโพน่ะ
เออ เจ้าก็ไปแวะไปเบิ่งไปยัง
เขาได้ ตัวใด
ก็ได้อันนี้42 426
426
426เอาตัวเดียวกันเลยครับ
ก็ตรงกันไปเลย
คือตรงกันแท้
เอา 426คือมันแน่นแต่เพิ่มบัดที่นี่
บ่ฮู้
426ตรงกันกับนี่
หลังส่งจีกง
นั่นละเพิ่นไปเอาเมื่อวาน
จีกุ้ง
ผู้นาคก็ 42
นี่คอยไปยามมื้อแลงเพิ่นบอกให้ฟัง
ผู้หน้าก็
4 42 426เจ้าของผู้นาค
426 คือกัน ตรงกันเบิดสมองเลยตัวนี้
เออเจ้าอยากไปเบิ่งเจ้าไปขอก็ไปขอพุ่นอยู่ต้นโพธิ์โน่นบ้านเก่า
ขอกับยายดีกว่าขอกับยายดีกว่า
เนี่ยเราจับปิงปองได้แล้ว
ฮะ
แล้วมันนั่งเราจับปิงปองได้แล้ว
บ่
เดี๋ยวตัวได้บอกคนสุรินทร์ทีวีอีกทีนึงครับ
บอกแน่
ฮะก็คือว่าล่ะ
ตัวไหน
ก็202
202
202 202ยายจับได้202บ่ ยายได้เลขตัวนี้บ่มา
เออ
เรื่องดีๆเอาตัวที่ยายจำได้
202ยายที่ยายจับได้แบบนี้เลยบ่ให้เรียกจะเลี้ยงจังได
ก็เลี้ยงก็เลี้ยงคอยก็จับเชื้อรานี่ก็คอยคนเบิ่งคนเบิ่งก็จับขึ้นมาก็
จับเวลา
เอาวางลงก็คนอีกก็จับได้จังซี่
ได้จับได้จังซี่เลย
นี่จังซี่
อ๋อ
เดี๋ยวโทษ เดี๋ยวเรื่องไง
สองอะไรนะอะไรนะ
นี่สองคุณยายจับได้ลูกแรก
เออ
ลูกที่สองได้นี่
เออ
ศูนย์
ศูนย์ลูกที่สองก็ได้สอง
เออ
ลูกที่สามได้สอง
อืม
นี่คุณยายเราจับหมดเลยแล้วนั่งโดนเติบแล้ว
จับเมื่อวาน มื้อนี้บ่ทันได้จับบ่ทันได้ไปเลย บ่ทันได้ไปกราบเพิ่น
บ่ทันได้กราบเพิ่นกราบเพิ่นแล้วก็สิกลับ
กราบเพิ่นแล้วก็กลับแล้วซุมื้อละ
อ๋อ
ยามหาห้องเขา
ยายปั่นจักรยานผ่านนี่ซุมื้อเลย
ผ่านอยู่
อ๋อครับ
บ่ซุมื้อดอกบางทีก็
ยายชื่อจั่งใดก็ยาย
เกสร
ยายเกสร
จ้า
เกสรบ้านหัวเขา
จ้า
คุณยายเกสรบ้านหัวเขายายมี มีเลขบ่นี่ในรถจักรยานยายเนี่ย
มันมีเลขจักเลขหยังบ่ฮู้มันอยู่บ่ไหนหรอก
ว่า
ก็ขี่ไปซื่อๆล่ะ
อ๋อ
มันมีแล้วนะแต่มันอยู่หม้องใด
ครับยาย
เดี๋ยวข้อยก็มันโลกอยู่
ขากระมูลอกโลกไปหาเก็บห่วงเขายายไปหาเก็บห่วงเขาเก็บไปขายบ่ยาย
เดี๋ยวกินอยู่ บ่เก็บเอาตัวใดมันอันนี้ก็ มันเปียกมัน จืนก็ให้ไก่มันกินตัวใดอันนี้พอสีกินได้ก็สีไป
อืม เก็บไปให้ไก่กิน
เสียดายเขา เสียดายเขา
เขาที่เขาเกี่ยวบ่เบิด
พอรถเขาไถบ่มัน
ร ถเกี่ยวมันเหยียบลงดินเนาะ
เหยียบข้อยก็เห็นข้อยก็เสียดาย
ครับยาย อืม
บ่ไปสายจัง
ครับยาย ยายมาจับซุมื้อบ่
บ่ได้จับซุมื้อจับแต่เมื่อวาน
บ่
มื้อนี้บ่ทันได้ไหว้เพิ่นอยู่
มื้อนี้บ่ทันได้ไหว้เพิ่นอยู่
เออไหว้แล้วก็สิมื้อบ้าน
อ๋อยายต้องไหว้เพิ่นซุมื้อ ยายไปไหว้เพิ่นไป ไปยายไป
เดี๋ยวค่อยไปก็ได้
ฮะ
ค่ำๆจักหน่อยก่อน
จักหน่อย อืม จับได้ตัวนี้เนาะ202 202 202
บ้าน ต้นโพบนต้นโพอาจารย์โกยเขาก็เอาคือกัน
ครับ
อาจารย์เพิ่นก็ไปเอาคือกัน
อาจารย์ไปเอาอยู่ไส
ไปอยู่พุ่นล่ะ
อยู่ต้นโพ
เออเธอได้ก็มาค่ำ
ครับยาย
มือเพิ่นนี่ก็มือทุ่มสองทุ่มเนี่ยสิเมื่อ
ยายผมว่าจักรยานยายนี่บ่เป็นตาปั่นได้เด้นี่
ก็เฮ็ดจั่งใดมันก็ซ่อมเรื่อย <laughs>
ว่า
ยายปันยายจุงเอาครับ
เอาหยัง
ยายจันเออแม่นยายปั่นให้ยายจูงนี่ผม
จูงแน่ติ
เบิ่งตัวแล้วเบิ่งตัวเรากับจักรยาน
ว่า
สมกันอยู่ดอก
สมกันอยู่
สมกันอยู่ดอกเนาะ
สมกันอยู่
อืม
ข้อยก็ปั่นไปเรื่อยของข้อยล่ะ
อ๋อ บ่เชื่อเด้นี่
คันหน่อยๆนะ
เออผมบ่เชื่อเด้ว่ายายสิปั่นได้เอ้ยเฮ้ยล้ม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 
โอ้โอ้โอ้ กอบนึงกอบใจไหนนะ
หืมซอยยายแน่ซอยยายแน่
เออ
เออเออเออซอยยายแน่ครับ
เอาวะนั่น
เออเขา ไอ้คนกับสร้างมันซอยยายแน่น่ะ
เอ๊
โอ้คันหน่อยๆนะ
เอา <laughs> ไปยายไปเฮา
ไปใส่
เอาเอา
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยายสิไปไหว้ก่อน
ไปไหว้ก่อนไปไหว้ตาเสก่อน
ยายสิไปไหว้ศาลก่อน
เอาคันหน่อยเอายาซอยเอาดันขึ้นดันขึ้น
เอา ดันมึงกันนะ
ดัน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 
โอ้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 รถยกล้อรถยกล้อโอ้โห
ยกล้อเลยวะ
รถยกล้อครับ รถยกล้อยายยกล้อ โอ้ยยายคือสิ่งแท้
เอาไหนไหนไหน
อุ้ย
อันนี้
เออ
ไหนเอา
ใครฮะ
อะไรน่ะ
เก็บไว้
อะไรเนี่ยฮะ
เอาไปเก็บไว้
ยายให้ใคร
จะให้ใคร
โอ้
ให้โชคก็บอกยาย
ให้โชคนี่
โอ้ยายให้โชคแล้ว202
202เอา เอายายเมื่อยเหรอโอ้โอ้โอ้ยใครล้นใครล้นยาย
ใครล้นใครล้นใครล้น
ใครล้น
โอ้
ไปบ่ ยายบ่ลุกติ
รู้แล้วแต่เขาก็สิไหวแล้วก็สิไปค่ะจักหน่อยก่อน
อืม
จักหน่อยก่อน
จักหน่อยก่อน
จะน้อยก่อน ยายเขาบอกไปบ่ายเลยครับผม
เอ้ยบ่ยากดอก
ยายหรือว่าต้องหาเลิกหายามหาเวลาบ่
โอ้บ่หาเรื่องดอกก็ข้อยก็พ่อข้อยอยากเมื่อบ้านข้อยก็ไหวแล้วข้อยอยากเมื่อ
ยายก็พูดหน่อยเนาะพูดหน่อยก็บอกคอยน้ำเนาะยายเนาะ
ก็เฮ็ดจั่งใดมันบ่ใหญ่คือเขาเนาะ
ยายผมเห็นยายนั่งอยู่ตั้งโดนแล้วยายนั่งสังเกตอย่างครับนั่งเฝ้าเบิ่งนะอะไรครับ
สังเกตเขาเอาเลยเอาหวยแล้วฟังเขาเว้า
ฟังเขาเว้า
ฟังเขาเว้า
อืม ยาย เอา
ไปไส
ไปไหว้
ไปจ้าไปก่อนไปก่อน
ฮะ
เฮ้ย
นี่น้ำอ้อยน้ำตาลเต็มถุงเลยน่ะเฮ้ย
โอ้ย
น้ำอ้อยอีหยังอันยาย
ฮะ
ถุง
เออถุงก็ห้อยไว้
ยาย
เออ
ในรถใส่น้ำใส่
ยายจะไปยายไปไหว้แล้วบ่
ว่า
เอ้ยบ่ยากดอกเดี๋ยว
ยายจึงนั่งดูแท้
เออ
นั่งดูนะนั่งก็มีแห้งแล้วก็เมื่อวันบ่ได้
มันถึกแดดนั่นน่ะยายลุกก่อน ยายมันถึกแดด
เอา ฮะ
ยาย
ไปกินไว้นั่นล่ะ ไว้นั่นล่ะ
อะไรนู้นอะไรนู้น
โอ้ยมันสิเหี่ยเด้มันสิเหี่ยโอ้ยลูก
ถีบอะไร โอ้เท่านี้ดื้อเดี๋ยวเหรอ
เออ
แล้วเห็นบ่
นั่นนั่น
มันสิดีตาได้บ่นี่
ดื้อเดี๋ยวเขาสุรินทร์ดื้อเดี๋ยวเหรอ
เออ
มันสิดีเด้โอ้ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เออแค่
อย่า
เดี๋ยว
อ่ะ
กด subscribe
ยายเดี๋ยวสิให้ไหม
โอ้ย
ยายเดี๋ยวสิทำให้ไหม
โอ้ย
เดี๋ยวทำให้ไหมยาย
ทำให้ไหมยาย
เออมันมาถึงใจแล้วเหรอบาดที่นี่
มาถึงใจแล้วแหละ
เอาลงกันเนาะ
โอ้เราจะได้ดื้อเดี๋ยวเหรอ
ว่าสิรักเขายาย
เราจะรักเขาย้ายไปบ่
สิรักเขายายครับ
โอ้ยกลัวเราจะไปเก็บมาได้แต่ละห่วงน่ะ
เออ โอ้ยแกไปเก็บข้าวมาดิเนี่ย
กลัวเราจะไปเก็บมาได้แต่ละห่วงน่ะ
ทำของแกเนาะ
ว่าสิรักเขาแล้ว
นักคนเลย นักตัวคน
เออนี่ละ
เราเห็นก่อน
เราเห็นก่อนเดี๋ย
เราเห็นก่อนครับ
โอ้ย
เราเห็นก่อนว่าสิรักเขาเล่านะ
คนสุรินทร์ทีวีจะเอาข้าวคนเฒ่าไปขายแล้วครับขายใช้หนี้หวยงวดที่ผ่านมา
เดี๋ยวเขาจะมาเอง
ไปแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วยายแบก
คนสุรินทร์ทีวีครับ
ยาย
เอา
ยายเรา
เขาจะไปส่งแล้วเขาจะไปส่งแล้ว
เออเดี๋ยว
ผมจะไปส่งบ้าน
เย้
เย้
เดี๋ยวขี่รถไปก็ได้ดอก
ขี่รถไป
ผมซ้อนได้ไหมยาย
โอ้บ่ได้ดอกเอาบ่เทิน
ยายผมซ้อนหน่อยวะ
เอาบ่เทินดอก
ฮะ
ฮะ
เอาบ่เทินบ่ไหว
ไม่งั้นผมก็จะแบกไปส่งยายอยู่ที่บ้านเลย
เทินมาไหว เขาจะแบกไปส่งไงไป
อย่าไปเชื่อนะคนสุรินทร์ทีวีจะเอาไปจ่ายค่าเลขและขายเข้านั่น
เออบ่ต้องบ่ต้อง
ไปไหมยาย
เดี๋ยวเขาจะมาเอง
ฮะ
เดี๋ยวเขามาเอง
ผมจะแบกไปส่ง
บ่ต้องหลายเขาคนหลาย
ผมแบกไปส่งยายอยู่บ้านได้ไหม
โอ้ยไกลเลยมันไกลๆเลย
ฮะ
ไกลเลย
ไกลอยู่บ่
ไกลอยู่บ้าน
มักตัวเดียวมักตัวเดียว202ที่ยาย
มาเดี๋ยวค่อยมาเองหรอก
สิมาเอง
โอ้มัดคือมัก
เอาเดี๋ยวเอาให้เขาร่มก่อน
เอาเขาล่มเขาล่มเอาเขาล่มเอาแกเขาล่มเดี๋ยวยกเลยยกเลย
เขาร่มก่อน เดี๋ยวเอาเขาร่มนี่มันแบกยาย
ยก แกนั่งตากแดดนานแล้วเนี่ยเอา
ไม่ได้ต้องเอาช่วยยายต้องช่วยยาย
เออแกนั่งตากแดดนานแล้ว
เดี๋ยว
ผลไม้
ต้องช่วยยายมา
เอาไปยายเอาเขาล่มหน่อย
เดี๋ยวยายนี่อย่าจับตรงนี้นี่ฮะ เอาเขาล่มก่อน
จังหรอ
โอ้ ยายว่าจะแบกไปส่งยายอยู่บ้าน ยายไม่ให้ไปส่ง
เดี๋ยวไปบ่ฮอดดอกมันเมื่อย
ไม่ให้ไปส่งมายาย
ไม่กลัวเหนื่อย
โอ้
ก็เหนื่อย
กลัวเหนื่อยนะยายเดี๋ยวผมช่วยรัดเด้อ
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องไปมัดเอง
มัดเอง
เออจะมัดบ่
เหนื่อย ยายจะเอาขึ้นแล้วบ่
โอ้บ่เป็นหยังหรอกว่าเอาขึ้นเองก็ได้
ฮะ ยายจะเอาขึ้นเอง อู้แบกเลยยายแบกเอ้ย เอ้ย โอ้
บ่ทรมานดอก
โอ้ยายเดี๋ยวผมช่วยฮะ
บ่ต้องบ่ต้อง
เอ้ยเอาเฮ้ย
เดี๋ยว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 
นี่ เดี๋ยวยายผมจับให้ อ้าว เอ้ย ยายทำไมกำลังแต่กินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับปูกับปลาแล้ว
ฮะ
มีกำลังแน่บ่แน่บ่ปลา
ครับคุณผู้ชมนะครับยายแกเดินทางมาที่หลักกิโลนะครับมา แล้วแกจะผ่านเส้นนี้ทุกวันนะครับแล้วก็จะมาไหว้ที่ หลักกิโลตาเซตาจันดวงวิญญาณให้โชคนะครับ คุณยายก็จะปั่นจักรยานผ่านนี้ทุกวันเนาะยายเนาะ ยายขอเลขเด็ดกับตาเซให้ผมหน่อยวะได้ไหม้
โอ ยบ่ขอเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็บอกดอกซื้อจังไดก็ซื้อล่ะคันมันสิซื้อล่ะเออ
ซื้อจะได้กระถือก
เออ
ยายผมขอปั่นจักรยานนี้ไปส่งยายที่บ้านได้ไหม
ปั่นไปบ่ได้ดอกเจ้าบ่เคยขี่
ผมอยากเห็นบ้านยาย
อยากเห็นก็ไปเห็นแต่เฮือนตาเหล่าเท่านั้นล่ะ
ต่อเล่า
เออ บ่ได้มีบ้านเป็นหลังใหญ่นำเขาดอก ฮะ ลูกบ่อยากเรียนของลูกไป แต่มันอยู่กัน อยู่กันจะเข้า
ให้มันอยู่กัน
อยู่กันนั่งถามเบิ่งเขาเอาเลขเอาหวยก่อน
ยายได้หรือยังโชค
ได้ยังก็ลาเพิ่นเมื่อบ้าน
อ๋อสิเมื่อบ้านแล้วสิล่าเพิ่นแล้ว ให้ผมปั่นจักรยานไปส่งยายไหม
บ่ต้องเลยจ้ะ ใจของพ่อน้อย
ฮะ ยายปั่นจักรยานได้ด้วยบ่
ทำไม
ให้ผมไปส่งไหมยาย
บ่ต้องไปส่งเลยเหรอ
ฮะ
ต้องไปส่งเหรอ
มันจะไม่ล้มบ่
บ่ลงนัก
ไปนั่นที่เราผมบอกแล้วผมยังพูดไม่สุดคำเลย เห็นไหมล่ะตาเซไม่อยากให้กลับแล้วยาย ตาเซ ยายมีตาจันเราบ่อยากให้กลับแล้วนี่ทำยังไงเนี่ย ฮะ
เย้ให้โอ้ย
เฮ้ยยายจะ ลาเพิ่นแล้วบ่
ตาใช่
ยายไปลาเพิ่นหรือยัง
ลาแล้วลาแล้ว
ลาแล้ว ได้ไหมยาย มันได้ไหมนี่ยายนี่ ยายมัดแล้วมันก็ลวกอีกผมแบกไปส่งบ้านดีกว่าไป
โอ้ยบ่ต้อง
ไป
มันเมื่อยเพื่อที่ไปฮอด
ผมจะแบกไปส่งบ้านยายนะมันมัดแล้วมันจะล่วงอีกด้วยเนี่ย
เพื่อที่ไปฮอดอีก
เดี๋ยวผมขอแบกไปส่งบ้านยายดีกว่านะ
เดี๋ยวว่า
ยายให้ผมปั่นไปส่งไหมยาย
300 กิโลเลย
300 กิโลจะถึงบ้าน ทำยังไงเนี่ยผม อ๋อมันจะไม่เหนื่อยบ่ยายให้ผมเอารถตู้ไปส่งไหม
เออบ่ต้องเลย
อยู่ไหมล่ะยายเนี่ยอยู่ไหมยาย อยู่บ่ยาย
หาใหม่มาใส่
ฮะ
หาใหม่มาใส่
ผมแบกไปส่งดีกว่ามั้งยายมันไม่ ถนัดเลยเนี่ย ฮะ
จะได้มัน
แน่นมาแน่น
จับมันจะอยู่ไหมเนี่ย อยู่บ่ เอายายลองปั่นดู ยายมัดดีๆเสียสินมันสิหลุดมัดดีๆมัดดีๆมัดสินดีๆเดี๋ยวเอาเชือกมัดสินให้ยายก่อน เดี๋ยวหาเชือกมัดสินให้ยายก่อน ยาย เอาเชือกมัดอย่างนี้นี่ ฮะ ไปได้ป่ะยาย ไปบ่ bye bye เดี๋ยวผมไปก่อนเด้อไปส่งยายก่อน
ไปส่งยายด้วยไปส่งยาย
ส่งยายก่อน
บัดนี้
เดี๋ยวนี้ผ่านศาลตาเซแล้ว bye bye ส่งยายก่อน
ไปละไปแล้ว คนสุรินทร์ทีวีไปส่งยายแล้ว
ไม่มีอะไรตกหรอกยาย เฮ้ยเอาเงินยายตกยายทำเงินตก
ตัวไหนล่ะเบิ้งเลขนะเบิ้งเลขนะเบิ้งเลขนะเลขไหน
โอ้ยเลข
เลขไหน
เดี๋ยวยายเดี๋ยวขอดูเลขก่อนเด้อ ยายเอาเงินมาแต่ไหนนี่ดูเลขหน่อยนี่ นี่831 831เด้อ831 831นี่ เอายาย เอาใส่ลึกๆใส่ลึกๆไป มันจึงบ่หาย เอา ฮะ สินสิรุดยายบอกว่าอย่าตามข่อยมาสินสิรุด ไปตามสนามไปเลยยายบ๊ายบาย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ